สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการต่อสายไฟนะครับ ซึ่งเป็นงานพื้นฐานของงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะมีการต่ออยู่ 4 รูปแบบนะครับ ที่จะนำเสนอวันนี้นะครับ ก็คือ 1. การต่อแบบตีเกลียวนะครับ2นะครับการต่อแบบใช้วายนัทนะครับ3การต่อแบบรับแรงดึงนะครับ แล้วก็วิธีที่4นะครับคือการต่อแยก 3 ทางนะครับ แบบมีบ่วงรัดนะครับ ซึ่งถือเป็นพื้นฐานช่างไฟเบื้องต้นที่เราควรจะรู้สำหรับใครที่ต้องการสอบมาตรฐานฝีมือ ควรจะต่อสายไฟให้เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะรับชมเนื้อหานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องทางต่างๆของทางโรงเรียนไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ รับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามารับชมเนื้อหากันครับ
โรงเรียนศูนย์ฝึกวิชาชีพระยะสั้น เปิดอบรมช่างไฟฟ้าภายในอาคาร หลักสูตร 30 ชั่วโมง เปิดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 1 สนใจติดต่อ 0814076084
ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการต่อตัวนำแบบตีเกลียวนะครับ หรือการต่อแบบหางเปียนะครับ ซึ่งวิธีการต่อตัวนำแบบนี้นะครับ เราจะ พบเห็นได้บ่อยนะครับ โดยส่วนมากจะนิยมใช้ในการต่อตัวนำในกล่องต่อสายนะครับ การต่อแบบนี้จะไม่สามารถรับแรงดึงได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ ว่าจะมีวิธีการยังไงบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูก่อนอุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือจะใช้ตัวคีมปากรวมตัวนี้นะครับ เพื่อช่วยในการตีเกลียวนะครับ แล้วก็ตัวนำนะครับ สำหรับตัวนำที่ใช้แนะนำนะครับ ว่าควรจะเป็นตัวนำที่มีขนาดเดียวกันนะครับ ในการตีเกลียวนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรา ปอกฉนวนตัวนำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับจัดตัวนำให้มันเท่ากันนะครับ ให้มันเท่ากัน เสร็จแล้วนะครับใช้คีมจับนะครับ ใช้คีมตัวนี้นะครับ จับส่วนปลายนะครับ จับส่วนปลาย เราอาจจะใช้วิธีการไขว้สายนิดนึงนะครับ ช่วยนะครับ ช่วยให้ทำตีเกลียวได้ จับส่วนปลายนะครับจับส่วนปลายนะครับ จากนั้นบิดนะครับ มืออีกฝั่งหนึ่งจับตัวนำไว้ให้แน่นครับ บิด ปล่อยแล้วก็จับบิดปล่อยนะครับ จับบิดปล่อยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเกลียวจะเรียงกัน นะชิดนะครับ แล้วก็ ถี่ขึ้นนะครับ ให้ถี่หน่อยนะครับ เวลาจัด แรงเยอะนิดนึงนะ จัดไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ ได้แล้วผมจะเอาประมาณนี้ เสร็จแล้วปล่อยมือจากส่วนที่เป็นฉนวนนิดนึงนะครับ แล้วก็บิดซ้ำไปอีกนิดนึงเพื่อให้ สายไฟตีเกลียวกันเพิ่มความแข็งแรงในการจัดยึดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดส่วนปลายออกนะครับ ตัดส่วนปลายของตัวนำออกนะครับ เท่านี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการต่อตัวนำแบบตีเกลียวครับ เดี๋ยวเราไปดูการต่อตัวนำแบบต่อไปกันครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการต่อสายด้วยอุปกรณ์ต่อสายนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็คือตัววายนัทนะครับสำหรับการต่อสายด้วยวายนัทนั้นนะครับ เราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการต่อในกล่องต่อสาย หรือว่าในกล่องอุปกรณ์ต่างๆสำหรับต่ออุปกรณ์ต่างๆ การต่อแบบนี้จะไม่สามารถรับแรงดึงได้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับจะเป็นตัววายนัทสำหรับต่อสายขนาด 1.5 2 เส้นเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็สายที่ผมเลือกใช้ก็เป็นสาย 1.5 เหมือนกันนะทีนี้ การปอกฉนวนความยาวที่ใช้เท่าไหร่ดีนะความยาวที่ใช้ผมจะปอกความยาวอยู่ที่ประมาณ3ใน4ของความสูงนะครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมประมาณ3ใน4ของความสูงนะครับจากนั้นก่อนที่เราจะทำการต่อนะครับจัดสายให้เป็นระเบียบนะวางชิดกันไขว้ปลายสายนิดนึงนะครับไขว้ก็คือไขว้ขวาทับซ้ายนะครับเพราะอะไรถึงต้องไขว้ขวาทับซ้ายเพราะว่าเวลาเรา บิดสายให้ตีเกลียวด้วยวายนัทเนี่ยนะครับ เราจะต้องหมุนไปในทิศทางตามเข็มเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็เอาสายนะใส่เข้าไปในหมวกที่เป็นสปริงด้านในนะครับใส่เข้าไปนะดันเข้าไปให้สุดเสร็จแล้วบิดครับออกแรงบิดนิดนึง บิดไปเรื่อยนะครับบิด ไปเรื่อยๆนะครับบิดไปจนกว่าจะรู้สึกว่ามันตึงมือนะแน่นนะ บิดไปนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอเคแล้วตึงมือแล้ว ถอยหลังนิดนึงเอามือถอยหลังนิดนึงให้ตัวนำมัน ส่วนที่เป็นฉนวนตีเกลียวกันเข้าไปด้วยนะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วเราตรวจสอบความแข็งแรงในการ ต่อสายนะครับดึงนะครับดึง ตัววายนัทกับตัวนำนะครับดึงจะต้องไม่หลุดนะครับแล้วก็ดูความเรียบร้อยนะครับเวลาคุณมองผ่านไปนะครับจะต้องไม่เห็นทองแดงโผล่พ้นขอบวายนัทนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อสายด้วยวายนัทนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อสายแบบต่อไปกันครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการต่อสายแบบรับแรงดึงนะครับโดยการต่อสายแบบนี้นะครับจะ แนะนำให้ใช้สายที่มีขนาดเดียวกันนะครับในการต่อแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับการต่อสายที่อยู่ระหว่างจุดจับยึด2จุดนะครับอย่างเช่นสายที่อยู่เป็นช่วงกันระหว่างเสาไฟอย่างนี้นะครับโดยการต่อเนี่ย รอยต่อนะครับจะต้องสามารถรองรับแรงดึงจากน้ำหนักของตัวสายได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการต่อยังไงสำหรับการต่อนะครับผมจะใช้สายขนาด 1.5 นะครับเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วก็ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับจะเป็นตัวคีมปากแหลมนะครับตัวนี้หรือว่าคีมปากจิ้งจกนะครับวิธีการนะครับทำยังไงอันดับแรกเราจับสายมา2เส้นนะครับไขว้สายเข้าด้วยกันก่อนนะครับไขว้สายก่อน แล้วก็บิดนิดนึงนะครับบิดนะ บิดสาย บิดสายให้ไขว้กันนะครับ เสร็จแล้ว ใช้คีมจับนะครับใช้คีมจับนะ ช่วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้มือจับเนี่ยสายมันตัวนำมันจะลื่นๆนะครับทำงานลำบากนะใช้ คีมจับไว้ล็อกไว้นะครับเสร็จแล้วใช้มือ จับปลายสายตีเกลียวนะครับตีเกลียวได้เลยใช้นิ้วตีเกลียวได้เลยนะครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยถ้าสายขนาดเล็กเนี่ยเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเลยนะใช้มือบิดนะ ใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะครับ กดแล้วก็ประคองนะให้เกลียวเรียงชิดกันนะครับเกลียวให้เรียงชิดกันเลยนะ กดไปนะครับกดไป ตอนนี้ผมจะตีเกลียวสักประมาณ6รอบนะ หรือว่าเราตีเยอะๆหน่อยเลยก็ได้นะตีไป หมดแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราไม่สามารถใช้นิ้วกดได้แล้วผมก็จะใช้ตัวครีมเนี่ยแหละ คลายออกมาแล้วก็ ตัดส่วนที่เกินไปนิดหน่อย มันจะเหลือเป็นตอๆอยู่เราใช้ปลายครีมกดลงไปนะครับให้แนบไปกับตัวสายไฟเดิมนะครับกดลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับกลับมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใช้ครีม จับตรงกลางไว้นะครับ เสร็จแล้ว ตีเกลียวไปนะครับตีเกลียวไปนะ บิดไปเรียงให้ชิดนะครับ สายที่เราตีเกลียวนะจะต้องตีให้แน่นนะครับแล้วก็ให้สนิทกับตัวสายแกนหลักนะครับ บิดไปเรื่อยๆนะครับ บิดไปทีนี้มันจะเหลือส่วนปลายที่เรามือเราไม่สามารถ ตีเกลียวได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะ ใช้คีมตัด ส่วนปลายออกนะครับ แล้วก็ใช้ปลายคีมกดลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อตัวนำแบบรับแรงดึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูการต่อตัวนำแบบต่อไปกันเลยครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการต่อสายตัวนำ แบบสุดท้ายของคลิปนี้กันนะครับก็คือการต่อแบบแยก3ทางมีบ่วงรัดนะครับหรือการต่อแบบตัวทีนะครับซึ่งการต่อแบบนี้นะครับ ลักษณะงานที่นิยมใช้จะนิยมใช้ในการต่อสายไฟเพื่อแบ่งสายไฟเพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเพื่อต่อสายไฟเพิ่มเติมจากจุดต่อต่างๆในระบบไฟฟ้าเดิมนะครับซึ่งจะมีวิธีการยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมจะใช้คีมตัว ปากแหลมหรือว่าคีมปากจิ้งจกเป็นตัวช่วยในการต่อนะครับ ส่วนสายไฟที่ใช้เราจะใช้สายไฟอยู่2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งนะจะเป็นสายไฟที่เป็นสายไฟในแนวแกนหลักนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้สายเบอร์4นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนสายไฟที่ใช้ในการต่อแยกผมจะใช้สายไฟขนาด 1.5 นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีกัน อันดับแรกนะครับ เราจะวางสายไฟตัวที่อยู่ เป็นตัวต่อแยกไว้ด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วก็พับกลับมาด้านหน้าอย่างนี้นะ พับกลับมานะครับ เวลาเราพับเนี่ย ถ้าเรากดไม่ดีนะ ปุ๊บ แรงกดไม่มีนะครับทำยังไงใช้คีมช่วยกดนะครับ ใช้ตัวคีมช่วยกดตรงนี้ลงไปนิดนึงนะครับ กดสายที่พับลงไปนะครับเพื่อให้เกิดความแน่นนะครับในการต่อสายนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำยังไงต่อนะ ดันสายลงไปด้านล่างนะ ดันสายลงไปด้านล่างแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ค่อย พันทับกลับขึ้นมาด้านบน ให้มีลักษณะเป็นบ่วงเพื่อคล้องสายไฟนะตัวนี้ถ้ามือเราแรงไม่พอใช้คีมช่วยบีบได้นะครับผมใช้คีมช่วยกดนะ กดเข้าอย่างนี้นะครับช่วยใช้คีมช่วยกดนิดนึงนะ จะได้มองเห็นนะ ปึ๊บ เสร็จแล้ว พอเราได้แบบนี้ทำการตีเกลียวนะครับ ย้อนหลังไปนะตีเกลียวไป ทีนี้เวลาตีเกลียวเนี่ยใช้มือกดแล้วก็ดันแล้วก็ประคองให้เกลียวชิดแล้วก็แน่นนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะปึ๊บ สายขนาดเล็กนะครับ เราเวลาเราตีเกลียวไม่จำเป็นนะครับ ต้องใช้คีมนะครับ ใช้มือก็เพียงพอละนะ ดันไปเห็นนะครับ เกลียวจะต้องเรียงชิดกันนะครับ แล้วก็ เกาะให้แน่นกับตัวแกนหลักนะ ดันไปนะ ดันไปนะ เสร็จแล้วเหลือส่วนปลายที่มือเราไม่สามารถ ตีเกลียวได้แล้วใช้คีมช่วยกดนะครับ เก็บส่วนปลายนะ ปึ๊บ จัดสายให้เป็นระเบียบ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการต่อสายแบบแยก3ทางหรือการต่อสายแบบตัวทีก็ประมาณนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการต่อสายไฟฟ้าแบบต่างๆ ซึ่งประกอบไปด้วย 4 รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 การต่อแบบตีเกลียว 2 การต่อด้วยวายนัทนะครับ 3 การต่อแบบรับแรงดึง แล้วก็ 4 การต่อแบบแยก 3 ทางมีบ่วงรัดนะครับ ซึ่งทั้ง 4 วิธีนี้ถือว่าเป็นการต่อที่ค่อนข้างได้ใช้ประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ดูไปแล้วยังมีข้อสงสัยสามารถ ส่งคอมเมนต์นะครับ สอบถามมาได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางช่องของเราจะ ช่วยกันแก้ปัญหาหรือว่าตอบคำถามให้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องทางต่างๆของทางโรงเรียนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ